ต่อให้เชือกวิเศษชุนรั้งเอาไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว
Lah mana ni?
เมื่อรักทำ
Banyak wak wiki tak sakit kalau kacau rasa kena lepas sekali. Kena nyanyi bek ning. Lah bek ning nyanyi sepengah itu. Demo nyanyi tak kena ni. Tak kena demo nyanyi lah pening lah.
ไอ้เฮียนี่ไม่ขายตั๋วเรือวันเนี้ย
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
FEDFE TOUR EP 32 ตอนนี้เราอยู่กันที่เขากะโหลกครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
มึงได้ดูอะไรไหมเนี่ยธีมอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับดนตรีเป็นอะไรเอาเฟซของกอฟฟู
บอกให้ใส่เสื้อวงมา
เสื้อวงเสื้อศิลปินที่ชอบ
ที่ชื่นชอบเพลงชื่นชอบเนี่ย
นี่ไมเคิลแจ็คสัน
ศิลปิน
บริงนี่ชอบ
พี่เบียร์
อะไรก็เนวาน่าก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ไอ้เฮีย FEDFE TOUR เขาก็มีธีมของเขาทุกอันอยู่แล้วไอ้สัตว์ใส่เสื้อวงเสื้อทัวร์ไอ้เฮีย
เฮ้ยมึงถอดเสื้อไหมอ่ะ
ไอ้ไต่เก็บเสื้อมาด้วยหล่นข้างล่างไอ้สัตว์
ดื้ออย่างนี้ต้องทำโทษแล้วถอดเสื้อถอดกางเกง งั้นนอนลงไป
โอ้
ไป
เนี่ยถ้าเราเอาหินคว่ำแล้วมันจะดูดพิษออกมา
โอ้โอ้อุ้ยอ้าวโอ้ย
แล้วโดนกด
อู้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 ไอ้เหี้ยสุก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 แล้วโอ้
ยัดขึ้นมาทำโทษโชว์น้องหน่อย
นี่
เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาวางเป็กวางไว้ก่อน
วิก
มันผิดเยอะกูว่านิดเดียวเท่านั้นแหละแต่รู้สึกทำไมเยอะกว่ามันวะ
มาเล่นเกมฆ่าเวลากันอีก เกมนี้ชื่อเกมว่า หูเทพ หูเทพเกมง่ายๆก็คือพี่บอยดีดคอร์ดแล้วเราทายว่าคอร์ดอะไรโดยมีแค่แบบ5คอร์ด A ทุกคนจำทุกคนจำอ๋อปุ้ยจำ B พี่ก็คิดเหมือนกันเลย
ไม่รู้
ใกล้ๆ
C D
D
E
E
อ่ะ
R
5คอร์ดนี้พี่บอยดีดพวกเราทาย
ได้
ผิดโดนทำโทษ
ถ้าทายถูกไม่โดนทำโทษ
ไม่โดน
แค่นี้ง่ายๆ
ง่าย
ง่าย
มาคนแรกเลย
กู
ๆห้ามดู
เริ่ม
คอร์ดอะไรที่พี่บอยดีดเมื่อกี้
มี A B C D E ใช่ไหม
มี5คอร์ดง่ายๆ
เสียงบางๆ คอร์ดดี
เฉลยครับพี่บอย
ถูกต้อง
เฮ้ย
จำได้นี่จำได้จริง
ลงมานั่งข้างล่างเลยปุ้ยมาปุ้ยมาตรงนี้ต่อไปคุณเจเด็ด
ไป ครับ
มา A B C D E เริ่ม
สี่
เฮ้ยใช่เปล่า
พี่บอยเฉลย
คิดดีๆ
สี่ถูก
ไอ้เหี้ย
หนุ่มสักเขาโปเว้ย
โอ้ ย
เนี่ยเวลาคนเอากันอ่ะผมได้ยินเลย
โอ้ย
ฟางบาง
นี่กิตติศัพท์คนนี้เรื่องคีย์เขาไม่เคยพลาดคีย์การ์ดคอนโดตึกไหนเขาเข้าได้หมด
อ่ะเชิญครับ
โอ้ย
ชัดมาก
A B C D E ฮะ
ตอบ
E
ถูกไหมครับ
ผิด B
เอาหูมานี่นะครับลงโทษคนหูไม่ดีนะครับ
พี่ขอไซส์2 มิลแล้วกัน
ไม่ได้ระเบิดหู
ใจเย็นก๊อฟใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้หูดีๆ
อ๋อแมงวันแมงวัน
โอ้ย
แมงวันยืนตอม
บินเฮียอะไรขึ้นยอดเขานี่แมงวัน
ทีหลังหูให้มันดีๆโมเมนตัมหูเทพ
พักอยู่
โอ้ย
คนนี้นี่เป็นกรรมพันธุ์เลยเรื่องดนตรีอ่ะนี่นักดนตรีร้านเหล้าเมื่อก่อนนี่แม่เขาได้หมดแล้ว
ทำไมไม่ห้ามอ่ะ
กูแม่กูก็เพื่อนมึง พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
เชิญครับพี่บอย5คอร์ด A B C D E ขออีกรอบเปล่า
ไม่ขอ ฟันธง B
ผิด
คอร์ดอะไรพี่บอย
ครับ
C
C โอ้
มึงจับข้างในอ่ะบอยมึงจับข้างในอ่ะบอยโอ้โห
เสียงบาง
C ไง
โอ้โห มึงไม่จับซีนอกอ่ะ
ในฐานะที่ตั้มเนี่ยเป็นมือเบสวงสวิงกิ้งทฤษฎีดนตรีผิดพลาดต้องโดนหนักกว่าคนอื่น
บอกแล้วให้เอาไปตากผ้ากันมั่งไม่หนีบเหลือซะเยอะเลย
มันนักแล้วโอ้มันเจ็บแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมันเจ็บแล้วเฮ้ยเฮ้ยให้หนีไม่ได้ให้ยัดเลย
ทำงี้ทีนี่
โอ้นี่กินกาขึ้นต้นไม้เลยโอ้โหเจ๋ง
มา
ได้ ขออีกเปล่าขออีกทีเปล่า
ขออีกที
อีกทีนึงต้องโดนตบถึงจะได้ฟัง
โดนตบแล้วก็สามารถฟังได้อีกทีนึงใช่ไหม
เจ็บคอ
ยัดไอทับสิกีตาร์อีกทีโดนตบใช่ไหม
ถ้าฟังอีกทีโดนตบ
ขอทายว่าคอร์ด C
ผิด
A เหรอ อ๋อมันเหล็กไงยัดอ๋อ เจ็บอ๋อ พอ
โอ้เด็กแนวเด็กแนวมาเว้ยเด็กแนวมาเฮ้ยเพื่อนกูเว้ยสเตน
เนี่ยฟังเสียงยัดพูดเนี่ย D minor 7 flat 5
โอ้โห ส้มตำมื้อเที่ยงที่เราวางจานนางกิ้งนี่คืออะไร
B flat minor J7
ใส่ถ้วยโฟมไอ้สัตว์ไม่มีจานสักอัน
พร้อม ใช่เลย ขอนี่เลย D
ถูกไหมพี่บอย
E ผิดยังไงอะเมื่อกี้มันก็ชมพี่บอยว่าเล่นดีแล้ว
เล่นดี
มึงก็มั่วกูมั่วก็ยังตามกูอีก
เล่นดนตรีมาแล้วผิดก็ต้องโดนเยอะ
โอ้โห
เฮ้ยมึงหนีบอย่างนี้มันไม่สวยลบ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 
โอ้โอ้ยเฮียฝั่งนี้โอ้โห ตามโอ้กูไม่รู้กูจะเจ็บตรงไหนก่อนอ่ะ
เฮ้ยแล้วไม่หนีบเหรอแค่นั้นนะมันไม่พอไอ้พวกนี้เอาออก
เราอะใจร้อน ค่อยๆเด็ดทีละอันอย่าใจร้อนดิเราอะ
เดี๋ยวกูเอง
พร้อมนะยัดหลับตาไป โอเค
เมื่อกี้ดีแล้วเหรอ
ดีแล้วยัดคนกันเองไม่ต้องตบด้วย ให้ฟังอีกที
ขออีกที
ขออีกทีทุกคนเงียบพี่บอยดีดเสียงใสกังวานยัดใช้หูฟัง
สองทีด้วย
อะไรวะใครทำอะไรไว้เฮียเปิดสั่นโทรศัพท์หรือเปล่า
A B C D E ทายว่า
มั่วแม่งไปเลยก็ต้องมั่วแหละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอี
E
ใครจะถูกละใครจะถูกละตะบอยมึงจับบอดทั้งคอร์ดเลยไอ้สัตว์ เดี๋ยวแป๊บนึงกูรู้สึกแปลกๆอ๋อ ไอ้สัตว์รุ่นอะไรเนี่ยดักเจ็บอ่ะ เล็กไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเจ็บอ่ะ ไอ้สัตว์
ลิงภูเขาลิงภูเขา
ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหใจไม่ดี โอ้แม่งกัดเลย
หนีบที่เดียวพอแค่ติ่งหู เต็มหู เต็มทนได้นะที่เดียวเท่านั้น
สบาย
ที่เหลือต่อแถวหันหูไป
ฮะที่เหลืออะไรนะ
ที่เหลือก็ต่อกันมาไง
ต่อแถวลงไปอะนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมดหรือยังโอ้ยลมลมลมเฮ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โหไม่ไหวแล้วเฮ้ย
เสร็จแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค
โอ้ยแม่ยัด
โอเค
ยาวเฮียอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ โห
เอาออกได้เดี๋ยวออกให้
โอเค
คนละข้าง
เรียบร้อย
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
เกมรัวกองแบบ super speed แข่งกันทุกคนรัวแบบ ใครทำเวลาได้น้อยที่สุดในกลุ่ม
นะ
คนนั้นกลายเป็นกองให้เพื่อนรัว
พร้อมไหม
มา
จับเวลา
ช้าไป โอ้โหต่างกันมันเยอะเลย
15.14
โอ้ย
พร้อม จับเวลา โอเค 16.45
พร้อม
จับเวลา
เร็วโอ้
12.82พร้อมนะจับเวลา
หยุดเลยหยุด
ได้เวลา 23.22
มาพร้อม
พร้อม 1 2 3เริ่ม
อยู่เวลาเลย
9.27 1 2 3
ทิ้งช่วงหลังไว้ให้มัน
หยุดเลยหยุดเลย
เดี๋ยว มึงจะเอาขาเคาะด้วยทำไม
บอกเลยหยุดได้อะไร
6.80พร้อม
ครับ
1 2 3เริ่ม
เร็วกว่าอีก เร็วอีก ไอ้เหี้ย
กูไม่เล่นละ
มึงลองดูมัน เนี่ย speed คนละอย่างเลยนะ
มันต่างกันตรงไหน
อ่ะให้อีกทีหนึ่ง
ให้อีกที
ช้าๆกูหยุดเวลาเลยนะ
1 2 3เริ่ม 20.67
ตัดไปอีก3วิ
พร้อมนะ1 2 3เริ่ม
โอ้ย
จับเวลาก่อน
ไปถ่ายงานเดี๋ยวแค่นี้ก่อน
จับเวลา
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
ไม่สายเข้าก่อนไงสายเข้าโทรมาพอดีเลย
ปิดเครื่องไว้เลยปิดเครื่องไว้เลย
เอานะ1 2 3ไป
สี่สัตว์ โอ้โห
13.34
รอดรอดที่อะไรล่ะเหมือนไม่รอดเลยสัตว์ตีสองดอกเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะเป็นเฮงเกียร์แล้วเนี่ยสัตว์แขนงออยู่เงี้ยเดิน
คนที่ทำเวลาน้อยที่สุด
คือ
ไอ้ต้ม
ไป
โอ้ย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 เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
พรุ่งนี้กินได้เลย
ก็ฟูเฟสเฟ่ครับ หน้าที่การงานของผมนะครับ ในเฟสเฟ่เป็นผู้กำกับรายการเฟสเฟ่พังครับ เฟสเฟ่พังครับ จะเห็นการละเล่นแปลกๆ บ้าๆบอๆของเฟสเฟ่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นรายการบันเทิงผ่อนคลาย สนุกแน่นอน ทำไมถึงเลือกมาจังหวัดนี้ครับ ประจวบคีรีขันธ์มีภูเขาเยอะครับเขาอยู่ที่สูงๆแล้วดูวิว พอขึ้นมาปุ๊บจะรู้สึกสดชื่น มองดูวิวทะเลต้นไม้ แล้วก็เลยชวนเพื่อนมาปีนเขาดูวิว น่าจะทำให้เพื่อนมีความสุข ผมเป็นคนชอบฟังเพลง ชอบแบบว่าตื่นเช้ามาแล้วเผื่อเวลาสำหรับการฟังเพลงสักหนึ่งอัลบั้มก่อนวันไหนไม่ได้ฟังอ่ะจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ขี้อ่ะก็ถือว่างอมแงมนะงอมแงมทั้งการฟังและการซื้อถ้าย้อนกลับไปเลย อัลบั้มแรกเนี่ยหรือเพลงที่ทำให้ผมได้รู้จักการฟังเพลงที่แท้จริงเนี่ยมีอยู่3อัลบั้มอัลบั้มเทพทันเดอร์ออกเพลงเมียคอยมาคุม
เมียคอยมาคุม เมียคอยมาคุมเมียมาคุมเมียมาคุม
อีกอัลบั้มหนึ่งก็คือบุญโทนพระไม่ทำเป็นสิวมันผิดตรงไหน
เป็นสิวมันผิดตรงไหนใบหน้าฉันใครกำกับ
กับอีกอัลบั้มนี้ซื้อคู่กันอัลบั้ม10 ปีแกรมมี่
สรุปว่าตัวฉันบ้า
3ม้วนเนี้ยผมจำไม่ได้ว่าอะไรเกิดก่อนเกิดหลังเพลงเนี่ยมันเป็นเหมือนไดอารี่หรือเครื่องบันทึกความทรงจำทุกคนต้องมีเพลงที่บันทึกความทรงจำแต่พอโตมาก็กระแดะหน่อยก็ฟังวงเมืองนอกทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจอ่ะ แต่ที่จริงมันเราฟังเพื่อผ่อนคลาย เพราะว่าแล้วแต่แต่ละวงแต่ละแนวเพลงเนี่ย มันให้คุณสมบัติ แตกต่างกัน Arctic Monkey King of Lion Franz Ferdinand Radio Dept Radiohead Mogwai Mac DeMarco Tame Impala Sonic Youth ก็ยุควัยรุ่นสำหรับผมเนี่ย เพลงเหมือนยาบำบัดทุกอาการ ไม่ว่าจะเป็นอาการ ดีใจ เสียใจเศร้าใจเนี่ยเราก็เลือกเปิดเพลงหรือเลือกเปิดอัลบั้ม ที่มันจะช่วยเราได้และที่สำคัญเนี่ย เพลงเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นคำพูดคนอื่นผมไปอ่านเจอหรือไปฟังมาไม่รู้เพลงเนี่ยมันช่วยทำให้เราเปิดโลกทัศน์เช่นแบบเราฟังเพลงที่เราไม่รู้จัก ฟังวงที่เราไม่รู้จักฟังเสียงที่เราไม่เคยได้ยินมันก็จะทำให้เราแบบ จินตนาการอ่ะได้กว้างไกลกว่าที่เราอยู่เช่นแบบเราฟังวงที่แบบเราไม่เข้าใจทั้งดนตรีไม่เข้าใจทั้งภาษา แต่ว่าเราลองฟังมันดูอ่ะมันก็เหมือนแบบพาเราไปสู่อีกโลกหนึ่งอ่ะดังนั้นเนี่ยเพลงมันช่วยเปิดโลกทัศน์เปิดโลกให้เราได้รู้จักอะไรมากมาย ได้พาเราไป หลายๆที่ พาเราไปหลายๆที่ในที่หมายถึงแบบ อยู่ๆเราไปเจอวงนี้ เฮ้ยเราก็เริ่มฟังเราก็เริ่มดู MV เราก็จะเห็นภาพบ้านเมืองของวงนี้ ที่บ้านเมืองเราไม่มีอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนพาเราไปเที่ยวไปทัวร์เหมือนกันนะ แล้วมาทริปนี้ ผมก็เลยอยากจะทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเพลงเดี๋ยวผมจะเป็นดีเจ เปิดเพลงให้เพื่อนทายชื่อเพลง ดูไหมดูดีปะแต่ว่ามันก็ต้องมีอุปสรรคแบบเฟสเฟ่เล็กน้อยไปดูว่าอุปสรรคมันคืออะไร เกมเกี่ยวกับเพลงอีกแล้ว
อีกแล้ว
เกมนี้ง่ายๆก๊อฟเปิดเพลง เพื่อนๆทายชื่อเพลงทายถูกจะได้รับของรางวัล CD Box Set Bring Me The Horizon
Horizon
ใครเล่นคนแรกมานั่งตรงนี้
เบียร์สดเบียร์สดเล่นคนแรก
อ่ะเบียร์สดนะ
ได้
พร้อมนะเบียร์ เฮ
มึงไม่ได้หรอกรางวัลเลย โอ้ย โอ้ย โอ้โห โอ้โหเฮ้ยกูซื้อเองเฮ้ยมา
Stop Stop
กูซื้อเองกูซื้อเอง กูซื้อเอง
บ้าบอเทลิฟู
ผิดโดนกระทืบ
เอาโดนอีกเหรอ
ได้ไงได้ไงเพลงไทยโตมาจากเพลงไทยไม่คนไทยหรือเปล่า
เฮ
กูเอง
Stop
ไหนว่าจะไม่หลอกกันซิลิฟู
ผิดโดนกระทืบ เฮ้
เดเยอร์
เดอะเยอะใช่ไหม
คืนที่ฟ้าสว่าง
ผิด ผิดโดนทำโทษ
ทำโทษทำโทษ มึงเอาซีดีกันไปเลย
เฮ้
โอ้ย โอ้ยแปะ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 เต็มหูไปหมดเลย ไม่ได้ยินเหี้ยอะไรเลย
เฮ้
กดมันไว้กดมันไว้
Stop Stop
Aku ni mung lama dah ni. Eh, ganong lawan nak kena. Aku ni mung lama dah ni.
โอ้เดี๋ยวก่อนไอ้สัตว์
มานี่บังมานี่บังมานั่งลงบัง
Lawan ni.
ผมไม่แฟนคลับบังเลยเฮ้
บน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 
Eh.
ตอบมา
ต่อมาบังเพลงที่ได้ยินคือเพลง
Body Slam.
เอ้า พูดภาษาอังกฤษเล่
เอาไปเอา เอา เอา ไม่ยากเพลงนี้ได้ยินชัดๆเดี๋ยวร้องให้ฟังท่อนแรกเลย ตุ้มตุ้มต่อม ตุ้มตุ้มต่อมต่อมตุ้มตุ้มต่อมต่อมไม่หยุดเต้น
ไม่หยุดเต้นหรือไม่หยุดตี
แม่งมีแต่เสียงตุ้มตุ้มต่อมต่อมเกอรี่เบอร์รี่แน่นอน
ตอบผิดโจ๊กโดนกระทืบ
เอาละ
ไม่มีใครตอบได้เลยเนี่ย
โอ้ยอย่าใช้คำอย่างนั้นดิอย่างนั้นมันไม่นี่สรุปมีใครได้เฮียอะไรไหมเนี่ย
โอ้เฮ้ย